ผมก็อยากจะแนะนำท่านในฐานะที่ท่านมาหา นะ ท่านพระครู
ครับผม
ปีนเสา นะ มาถึงพอดี นะ ลมอะไรพัดมาถึงนี่นี่ท่าน
ลมคิดถึงพระอาจารย์ตะวันครับ <laughs> จะไปที่ลำปางก็ ไกลแล้วก็ต้องใช้เวลาเดินทางพอดีทราบว่าท่านจะมาที่นี่เราอยู่ใกล้ๆตรงนี้ก็เลยเนี่ยโทรหาท่าน แวะมาเห็นหน้าเห็นตากันครับ
คิดถึงนะ คิดถึงก็เลยได้มาหา
ครับผม
ผมก็ได้เห็นข่าวท่านอยู่พางๆนะที่ว่าโดนเขากระโดดถีบอะ เห็นแล้วกระเทือนใจมากเลย
ก็ครับผมเรื่องกระโดดถีบผมเองก็คิดไม่ถึงเหมือนกันฮะก็เป็นเรื่องที่ กระทบกระเทือนจิตใจเราไม่น้อยเลยครับเพราะว่าเราก็เป็นหนึ่งในตัวแทนคณะสงฆ์ นะฮะซึ่งครองผ้ากาสาวพัสเป็นธงชัยแห่งพระอรหันต์ แล้วโดนนะฮะประชาชนกระทำอย่างนี้มันไม่ใช่ว่ากระทำต่อเราเพียงเท่านั้นแต่มันคือกระทำต่อผ้าเหลืองซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่ง ผู้บริสุทธิ์นะฮะผู้ที่ทรงคุณธรรมทรงเมตตาธรรม จริงๆควรจะได้รับการคุ้มครอง <laughs> นะ แต่ว่า ก็เราคิดย้อนไปนะครับว่าเมื่อ ในสมัยครั้งพุทธกาล พระพุทธเจ้าก็ดีพระอรหันต์เจ้าก็ดีทั้งหลายก็ถูกกระทำอย่างนี้เหมือนกันอาจจะหนักหนาสาหัสสากันมากกว่าด้วยพระอาจารย์เมื่อคิดถึงอย่างนี้แล้วก็ได้ปรงสังเวชแล้วก็แผ่เมตตาให้กับผู้คนทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ไม่รู้นะฮะ จากมันเกิดจากกระแส คนตื่นธรรม หรือว่าผมไม่แน่ใจว่ามันตื่นธรรมตื่นกระโถนหรือตื่นนรกเนี่ยคือปัญหา <laughs> มันก้าวไปไกลถึงว่าเราตื่นนรกกันหรือเปล่าเพราะว่าคนมันใช้เรียนรู้ธรรมะ ศึกษาธรรมะสนใจธรรมะแต่ธรรมะนั้นมันผลิดอกออกผลในลักษณะของ ความรุนแรงนะฮะวาจาหยาบคายทุศีลเรียกว่าพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดเบียดเบียนซึ่งกันและกันมันอยู่ในศีลข้อ4หมดเลยนี่คือเราก็เลย สงสัยว่าที่มันตื่นธรรมตื่นกระโถนหรือมันตื่นนรกกันอย่างเงี้ยพระอาจารย์คิดเห็นว่ายังไง
เป็นห่วงพระครูนี่แหละตอนเนี้ย ก็เลยอยากจะถามว่ามีจุดหมายที่มาหาเนี่ยมีจุดหมายคืออะไร คือมาหาผมวันเนี้ยคือมีเป้าหมายว่ายังไงคือตั้งใจว่าอะไร
ครับ ก็คือพระอาจารย์ตะวันเนี่ยฮะเป็น ตัวอย่างของคนพระหนุ่มนะฮะไฟแรงแล้วก็ มีศีลาจารวัตรแล้วก็มีข้อวัดปฏิบัติธรรมมีศิษยาสานุศิษย์ ที่ศึกษาธรรมะเป็นจำนวนมากนะฮะก็มีโอกาสก็อยากจะมาสนทนาธรรมด้วยแล้วก็ให้พระอาจารย์ได้มีโอกาสได้ ชี้แจงแสดงธรรมกถาให้ประชาชนทั้งหลายได้ ฟังเนี่ยธรรมะที่ ดีงามที่ถูกต้องที่เป็นไปตาม ความบริสุทธิ์แห่งธรรมจริงๆอะครับมันควรจะออกมายังไง
แสดงว่า แสดงว่าอาจารย์มาก็คือ ไว้วางใจ
ครับเป็น
ไว้วางใจแล้วก็เลย ก็คือวางใจแหละมานะเพื่อ แสดงว่ามาถึงเนี่ยคือวางใจกันแล้วนะ
ครับ
พอวางใจกันแล้วเนี่ย พูดได้นะ
ครับผม <laughs> เพราะว่า
<laughs> พูดได้นะ
ครับพูดได้ทุกเรื่องครับผมคืออย่างนี้ครับเวลาที่เรา เดินเข้าสู่ พื้นที่นะฮะที่มันมีความปลอดภัยที่มันมีคุณธรรมมีศีลธรรมมันจะรู้สึกความอบอุ่นรู้สึกความปลอดภัย นะฮะโดยธรรมชาติไม่ว่าคนสัตว์นะมันจะมีสัญชาตญาณใช่ไหมฮะพวกเราก็มีเข้าใกล้พระองค์นี้มันมีสัญชาตญาณมีสัมผัสที่อบอุ่นที่มีความเย็นมีความสุขเนี่ยเข้าใกล้ พญามัจจุราชหรือฆาตกรอะไรเงี้ยมันก็จะมี sixth sense ว่าเฮ้ยมันอันตรายนะมันไม่ปลอดภัยนะอะไรอย่างเงี้ย ผมไปที่ช่อง8ที่ผูกกระทำเนี่ยผมก็สำรวจข้างหน้าข้างหลังอยู่ข้างบนก็มองลงมาข้างล่างก็สำรวจแล้วนะมันก็มีสัญญาณว่าเฮ้ยมันรู้สึกมันไม่ปลอดภัย เชื่อไหมว่าที่ช่อง8ที่ไปออกรายการเนี่ย มันมีการวางแผนการจัดการมีการ เรียกว่าสำนักพุทธก็วางแผนมาเฟียน้ำฝนก็วางแผนผู้ที่ไปร่วมรายการก็มีการส่งซิกเน้นกัน ทุกอย่างทุกกระบวนการเนี่ยเราก็สัมผัสได้เราก็ระมัดระวัง แต่ว่านั่นแหละเขาเรียกว่ามันเหมือนกฎแห่งกรรมที่มันจะต้องส่งผลนะอาจารย์มันก็ยังไม่รอดนะฮะ ลงมาข้างล่างผมก็ยังเดินสำรวจ ข้างล่างหมดแล้วนะฮะก็ยังโดนอยู่ได้ฮะ
แล้ว ที่ท่านไปออกสื่อเนี่ยท่านมีจุดหมายว่ายังไง
เริ่มต้นจากการที่ไปช่อง3พระอาจารย์ มันเกิดจากกระแสคนตื่นธรรมเราเห็นโมเมนตัมนะครับที่มันเกิดขึ้นแล้วมันเคลื่อนไหวว่าเฮ้ยทำไม คนตื่นธรรม กระแสคนตื่นธรรมตื่นกระโถนนี่นะฮะทำไมมันมี FC คอยเชียร์มีสื่อคอยเชียร์มี โซเชียลคอยเชียร์เราก็เห็นว่าไอ้โซเชียลที่เชียร์เนี่ยมันไม่ใช่กลุ่มคนเฉพาะเป็น ชาวพุทธเท่านั้นมันมีกลุ่มคนนอกศาสนาเข้าไปเชียร์ด้วย แล้วทีนี้ถามว่าทำไมสื่อฟรีทีวีทั่วประเทศถึงเชียร์ทำไมเราเซเลบดาราต่างๆถึงเข้าไปเชียร์ แล้วสิ่งที่คนตื่นธรรมพูดเทศสอนเนี่ยมันก็ลักษณะที่ผมกล่าวหาก็คือว่าหนึ่ง เรียกว่า โจมตีพระพุทธรูปนะฮะ บิดเบือนพระธรรมคำสอนย่ำยีพระสงฆ์ทำลายวัฒนธรรมประเพณีมันเกิดเป็นกระแสตอนนั้นนะฮะ ก่อนเข้าพรรษาเนี่ยผมก็พยายามออกคลิปเตือนนะว่าเอ๊ะทำไมอย่าไปพูดเลยอย่าเดินทางไปนี้อย่างนี้เลยมันจะนำไปสู่ความขัดแย้งนำไปสู่ความหายนะเตือนมาก่อนแล้วนะ สุดท้ายสื่อก็ไม่หยุดนะฮะสื่อช่อง3ช่องโหนกระแสสื่อคุณวิทยวัฒน์นะฮะรายการตีสิบนะฮะก็เอาแพรรี่เอาคนตื่นกระโถนเนี่ยไปออกรายการแล้วพูดโจมตีนะฮะทั้งเรื่องพระรับเงินรับทองพระ ใช้วัฒนธรรมประเพณีต่างๆ พระพุทธรูปต่างๆเนี่ยที่เขาเอาไปโจมตีเราเห็นไม่ได้การละเราก็เลยคิดว่า นะโอเค เราจะประกาศเอาหนังสือไปยื่นว่าขอพื้นที่เวทีช่อง3หน่อยได้ไหมพื้นที่สื่อได้ไหมว่าคุณเอาคนโจมตีพุทธศาสนาในมุมลบในมุมที่เกิดความเสียหายในมุมที่ไม่เข้าใจที่ไม่ถูกต้อง ผมก็ขอพื้นที่เอานักปราชญ์เอาบัณฑิตเอาผู้รู้ที่เป็นสัมมาทิฏฐิที่เข้าใจที่ถูกต้องมาช่วยอธิบายให้สังคมได้เข้าใจอีกมุมหนึ่ง นะฮะ นั่นแหละฮะก็เป็นที่มาของการประกาศแล้วก็ไป ยื่นหนังสือที่ช่อง3ปรากฏว่ามันก็เกิดมวลชนขึ้นมาปะทะซึ่งกันและกันเนี่ยผมเอามวลชนไป ทางช่อง3ทางหนุ่มกรรชัยทาง เบียร์นี่ก็เอามวลชนเข้ามาปะทะแล้วก็มีการวางแผนประทุษร้ายผม นะฮะประทุษร้ายทนายธรรมราชนะฮะ ถามว่าทำไมมีการวางแผนเพราะพอเดินเข้าไปก้าวแรกนะฮะมันก็ถูกกลุ่มหมอปลาเนี่ย ภรรยาหมอปลาเนี่ยมาแย่งป้าย ไปจากมือเลยเราเห็นเราก็เข้าไปต่อว่าทำไมทำอย่างนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วพออยู่ในช่วงนั้นก็มีการประกาศคุณโดยคุณกันจอมพลังเขามีการประกาศว่า เนี่ย คนของฝั่งของอาตมาภาพเนี่ยนะลงไปห้องใต้ดินซึ่งมีตำรวจมีรปภ.มีระบบคีย์การ์ดนะ ลงไปได้ยังไงแล้วก็ไปแอบถ่ายรูปพวกกันจอมพลังหนุ่มกรรชัยในห้องใต้ดินแล้วก็มาประกาศผ่านสื่อว่าเนี่ยมีการยั่วยุเพื่อก่อให้เกิดความรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยนะเสร็จแล้ว พอพูดเสร็จพอคุยกันเสร็จเขาก็ให้ไปคุยในข้างในกับคณะสงฆ์ เรื่องการแจ้งเตือนจากเจ้าอาวาสปรากฏว่าพอจะเข้าไปข้างในเนี่ยบอกขอเอาคนของเราเข้าไปด้วยได้ไหมเขาก็ไม่ให้เข้านะฮะ พอเข้าไปข้างในปรากฏว่า คนฝั่งโน้นเต็มไปหมดเลยทั้งหมอปลาทั้งทนายไพศาลทั้งกรจอมพลังทั้งเด็กที่คนมาต่อยผมอ่ะ บอกพื้นที่ห้ามพื้นที่จำเพาะทำไมถึง คนของเขามีแต่คนของเราไม่ให้เข้าไปก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยมันจะลุม เขาเรียกว่าปิดประตูตีแมวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะ คือ เขาก็วางแผนให้เด็กคนนี้ฮะจริงๆไม่ใช่เด็กแล้วก็คือ อายุมากแล้วล่ะ 40-50 แล้วล่ะ เรามาเห็นทีหลังนะว่าไอ้คนเนี้ยนั่งอยู่ในห้องใต้ดินกับ กันจอมพลังกับ หมอปลาแล้วหมอปลาก็พูดว่าตั้งใจจะจัดถวายให้กับอาตมาภาพ เนี่ยเขาตั้งใจ เราพยายามบอกให้กับสังคมรับรู้สื่อสังคมรับรู้แต่ สังคมก็ คือว่าก็ไม่เข้าใจ ไม่ได้ยอมรับกับ โฆษณาบิดเบือนใส่ร้ายป้ายสีขุดประวัติของผมเนี่ย มาใส่ร้ายให้เป็นผู้ร้ายเราเป็นผู้ถูกกระทำนะแต่เรากลายเป็นผู้ร้ายในสายตาสังคมในสายตาสื่อถูกกลุ่มเหล่านี้บิดเบือนใส่ร้ายป้ายสีบีบคั้นไปทางเจ้าอาวาสนะฮะตำบลอำเภอจังหวัด ก็นั่นฮะจนต้อง ออกจากจังหวัดสุพรรณบุรีถูกบีบออกจากวัดจากสุพรรณบุรีนะฮะกลายเป็นผู้ร้ายหนีจากสุพรรณบุรีมาอยู่ปราจีนบุรีก็ถูกบีบจนกระทั่งต้องออกจากสุพรรณบุรี เนี่ยคือ
ผมขอถามท่าน
มันเป็นอะไรที่
สักคำถาม
ครับผม
จุดมุ่งหมายในการบวชของท่านเนี่ยท่านมีความตั้งใจว่ายังไงอยากจะบวชมาเพื่ออะไร
การบวชของผมเนี่ย ผมบวชเมื่อตอนจริงๆบวชตอนอายุ15นะฮะบวชวัดบ้านไม่ได้ความรู้อะไรได้แต่รอยสักมาเนี่ยฮะ ก็บวชไม่กี่เดือนนะฮะก็ลาสิกขาไป บวชครั้งที่สอง บวชที่วัดเจ้าคณะอำเภอเหตุผลของการบวชจริงๆก็คือความทุกข์ ทุกข์ จากความที่ เราอายุ15 16 17เอ๊ะทำไมเรามีความทุกข์อาจารย์มันทุกข์ที่ไม่เข้าใจชีวิตเนี่ยไม่เข้าใจตนเองความทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ย แล้วอยู่กับคนรอบข้างอยู่กับครอบครัวเราก็มีความทุกข์คือไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน อยู่กับหมู่บ้านในชุมชนมันก็มีความขัดแย้งมันก็เป็นความทุกข์ นี่ฮะ รับข่าวสารทีวีนะฮะข่าวสารทีวีความขัดแย้งในบ้านเมืองเราก็เป็นทุกข์ไปเรียนหนังสือเราก็เป็นทุกข์ขัดแย้งในโรงเรียนอะไรเงี้ย
ตอนนี้มันก็ทุกข์อยู่นะ ท่านว่าทุกข์เนี่ยมันอยู่ที่ไหน
<coughs> ความทุกข์เนี่ย ผมว่ามันเกิดจากความคิดของเรา นะฮะความไม่เข้าใจในวิธีคิดของเราในอารมณ์ของเราความรู้สึกของเราเช่นเวลาเราโกรธเราก็ มันโกรธเราก็ควบคุมตัวเองไม่ได้โกรธแล้วมันต้องแสดงออกเช่น เราโกรธใครสักคนเนี่ยยังโกรธพ่อโกรธแม่โกรธพี่โกรธน้องเนี่ยทำอะไรไม่ได้เราก็จะทำลายข้าวของแทนอันนี้เป็นความโกรธที่มันรู้สึกว่ามันต้องระบายออกอาจจะเคยเห็น ครอบครัวผู้ใหญ่เคยทำมา ตัวอย่างในทีวีทำมาอะไรเงี้ยมันก็ประมาณนี้อาจารย์พอมันทุกข์ทับถมขึ้นมามันก็เบื่อหน่ายถึงขนาดไม่อยากมีชีวิตอยู่เลยนะ
ตอนนี้ท่านกำลังเดินไปหาทุกข์อยู่นะ
ความทุกข์อ่ะ ผมอย่างนี้พระอาจารย์ ผมเนี่ยเมื่อมีความทุกข์ก็ออกมาบวชเพื่อหาครูบาอาจารย์สอนวิชาดับทุกข์ เมื่อบวชแล้วเนี่ยฮะก็เดินทางไปทั่วประเทศนะพระอาจารย์เขาบอกว่ามีพระอรหันต์เท่านั้นที่จะสอนวิชาดับทุกข์ให้ เดินธุดงค์ไปวัดโน้นวัดนี้ไป เรียนพักรักจำจากครูบาอาจารย์มาเขาบอกพระอรหันต์ที่ไหนภาคเหนือใต้ตกออกก็ไปแล้วก็ไปถามท่านจะดับทุกข์ยังไงจะทำจิตให้บริสุทธิ์ยังไงอะไรเงี้ยเดินไป ถึง ร่วม30 ปีที่ผมบอกว่า
ตอนนี้ท่านอายุเท่าไหร่ละ
ฮะอันนี้57 58แล้วฮะ
ท่านคิดว่าท่านจะอยู่อีกนานเท่าไหร่
ผมไม่ได้คิดว่าอยู่อีกนานแค่ไหนผมอยู่แค่คิดผมคิดว่าอยู่แค่ปัจจุบันนะครับอาจารย์ทุกวันนี้นะฮะคือจากการที่ผมคิดว่าผมเข้าใจชีวิตนะฮะสลัดความทุกข์ออกไปจากชีวิตความโกรธออกไปจากชีวิตแล้วมีความสุขกับปัจจุบัน แล้วเราอยู่แค่ปัจจุบัน
ได้ยัง
นะฮะผมก็
เนี่ยท่านกำลังยุ่งกับเรื่องชาวบ้านอยู่นะท่านรู้ไหม
<laughs> คือผมคิดว่าสิ่งหนึ่งพระอาจารย์ ความทุกข์ที่มันอยู่ในจิตใจเราเนี่ยเราสลัดออกไปได้แล้วเราเห็นว่าความรู้เหล่านี้ประสบการณ์เหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์แก่โลก
ท่านรู้ตัวหรือยังว่าท่านทุกข์อยู่แล้ว
อาจจะยังไม่รู้ตัวนะฮะเพราะว่าผมยังมองว่าผมมีความสุขและก็การที่ได้ไปเกี่ยวข้องกับคนโน้นคนนี้นะฮะสัมผัสคนนี้หรือว่าการนำเสนอโครงการสร้างศูนย์กลางการเรียนรู้ศาสนาที่ถูกต้องเนี่ยฮะ ซึ่งมันจะต้องมีความขัดแย้งเราก็รู้แต่เราคิดว่าเราพยายามให้สิ่งที่ดีกับสังคมเราคิดว่าเรารักษาใจของเราให้เป็นสุขและเอาความสุขหรือเอาประสบการณ์ของเราเนี่ยให้กับสังคมแม้ว่าสังคมมันมีทั้งเข้าใจและไม่เข้าใจ
ตอนนี้ผมว่าท่านกำลังสับสนมากเลย
มีความขัดแย้ง
มันหลายเรื่องมากเลย
ครับ ครับผม
มันแบบไม่รู้อะไรเป็นเรื่องอะไรมันลุมมาหมดเลยตอนเนี้ย ผมว่าท่านน่าจะพักสักหน่อย นะ
ครับ
เรื่องที่ผ่านมาเนี่ย ท่านสามารถให้อภัยเขาได้ไหมที่เขามากระทำไม่ดีไม่ร้ายเนี่ยท่านให้อภัยเขาได้ไหม
มันมีอยู่สองส่วนพระอาจารย์การให้อภัยของเรา กับการให้กฎให้กรรมเนี่ยมันดำเนินไปมันมีอยู่สองส่วน คืออย่างนี้เหตุของความขัดแย้งเหตุของความไม่เข้าใจผมเนี่ยเหมือนกับเป็นผล ที่มาจากเหตุมาจากไหนเหตุมาจาก คุณเบียร์คนตื่นธรรมที่สร้างกระแสความขัดแย้งเกลียดชังหากว่าจะอภัยหากว่าจะทำความเข้าใจผมไปหาหลวงตาสิทธัตท่านก็บอกคำเหมือนคำเดียวกันเนี่ยคือให้อภัยไปหาอาจารย์ชัยวัฒน์ก็บอกว่าให้อภัยวันนี้อาจารย์รู้ไหมเนี่ยอยู่ที่ หนองจอกใช่ไหมอาจารย์อยู่ลาดกระบังแล้วอยู่ใกล้ๆบ้านเขานะเนี่ย นะฮะอยู่ใกล้ๆบ้านของคุณเบียร์ ตื่นกระโถนนะฮะ พระอาจารย์ถ้าหากว่าอยากจะเมตตาธรรมหรือว่าอยากการให้อภัยเนี่ยพระอาจารย์ไปเยี่ยม คุณเบียร์ตื่นกระโถนตื่นทำตรงใกล้ๆนี้ไหมฮะ มีเวลาไหมครับไปเยี่ยมเขาหน่อยอยากเห็นว่าเราเนี่ยไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดแล้วเราให้อภัยเสมอแต่ถึงวันนี้เนี่ย หลายฝ่าย ก็คือเข้าใจและรับรู้เจตจำนงซึ่งกันและกันแล้วว่าอย่างคุณเบียร์เนี่ยเขาก็ปรับตัว
พร้อมจะฟัง
นะฮะแก้ไขปรับปรุง
พร้อมจะฟังหรือยังทีนี้
นะฮะมาเยอะเหมือนกันนะฮะเขาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองมาเยอะเหมือนกันวันนี้ผมเองก็ถูกกระทำได้รับผลกระทบมากพอสมควรหากว่าเส้นทางทั้งสองเนี่ยมันจะมาบรรจบกันผมก็ยินดีนะอาจารย์ที่แนะนำเมตตาให้อภัยแต่การให้อภัยเนี่ยมันควรที่จะได้เจอกันได้พบกันได้คุยกันได้มองตากันสักหน่อยไหม <laughs>
ผมขอพูดสักหน่อยนะ
ครับผม
ผมก็ว่าจะไม่พูดแล้วล่ะ ขอนิดหนึ่ง นะขอนิดหนึ่ง นะจริงๆแล้วท่านพระครูท่านก็เป็นคนที่มีจิตใจดี นะจิตใจของท่านดีงามมากนะมี ความรักในศาสนา นะเพียงแต่ว่าในความรักของท่านเนี่ย ท่านยังสับสนอยู่ นะเวลาที่เราจะไปแก้ไขคนอื่นเนี่ยมันแก้ไม่ได้ ท่านว่าเมื่อไรก็ตามที่เราไปติดอยู่ กับคนอื่นเราจะทุกข์ อันนี้เขาไม่ใช่ญาติเราด้วยซ้ำ นะแม้แต่ลูกคนที่มีลูกนะเมื่อความปรารถนาอยากจะให้ลูกเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันก็ทุกข์ นะ เราไม่มีทางเลยที่ว่าเราจะไปควบคุมบังคับบัญชาการให้ใครหมุนไปตามความพอใจของเรา นะทุกคนเนี่ยล้วนแล้วแต่มีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก นะ ความจริงของคนเป็นอย่างนั้น นะใครมีอะไรเขาก็แสดงสิ่งนั้น ทีนี้เราบวชมาเนี่ย เป้าหมายของเราเนี่ย มันคือกลับมารักษาตัวเอง ชีวิตของเรามันเหลือไม่มาก นะ ไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่ด้วยซ้ำ นะ อายุท่านก็ล่วงเลยมา50แล้ว นะเรื่องของโลกเขา มันก็เป็นไปตามโลกเขา นะ เรา ยังทุกข์ไม่พออีกเหรอ แล้วทุกข์นั้นไม่ใช่เรื่องของเราด้วยนะ ทุกข์นั้นเป็นเรื่องของคนอื่นด้วย เรื่องเหล่านั้นที่เราไม่สามารถควบคุมบังคับบัญชาการได้เราจะไปยุ่งทำไมท่านว่านั่นคือเหตุแห่งทุกข์ ท่านเรียกว่าส่งจิตออกนอก นะ ความรู้สึกตัวเรียกว่าสติ รู้สติกลับมาอยู่กับตัวเอง นะเมื่อเรารู้สึกตัวแล้วก็ต้องมองว่าเป้าหมายของเราคืออะไร มองหาเป้าหมายของเรา เราบวชมาเนี่ยเป้าหมายที่แท้จริงของเราคือความพ้นทุกข์ไม่ใช่เหรอ ในเมื่อเรายังถือเอาเรื่องของคนอื่นมาเป็นเรื่องของเราอยู่เนี่ย ท่านว่า มันหาเรื่องให้ตัวเองเป็นทุกข์นะ เป็นความไม่ฉลาด นะ เป็นความไม่ฉลาด เรารู้สึกตัวมาเราเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นไม่สามารถควบคุมได้นะอะไรก็ตามที่มันอยู่ไกลออกไป นะ ถ้าตามหลักในการเจริญสติเนี่ยเราต้องรู้สึกตัวอยู่กับตัวเอง สิ่งที่มันปรากฏขึ้นภายนอกเนี่ย ตามสื่อต่างๆเนี่ย มันหลอกล่อให้เราแสดงสมบัติที่ซ่อนอยู่ในใจของเรา นะเหมือนคนที่เขาดูสื่อดูอะไรเนี่ย นะเห็นที่เขาด่าพระด่าอะไรกระโดดถีบคนที่เข้าไปคอมเมนต์บางที คนที่ด่าเนี่ย อาจจะทำความชั่วช้ามากกว่าเพราะครูก็มีเยอะ นะบางคนนี่ผิดลูกผิดเมียผิดศีลนี่ก็มี นะ แต่ความไม่รู้สึกตัวเพราะการที่เรามองออกแต่ภายนอก นะแต่ในฐานะของความเป็นพระเนี่ย เราควรจะรู้สึกตัวเองไม่ใช่เหรอ ว่านั่นเป็นมุมมองของเขา นะคนเราเนี่ยมันมีหลายประเภท คนที่มีทัศนคติที่ดีก็มี นะคนที่มีทัศนคติปานกลางก็มี นะคนที่มีทัศนคติที่แย่ก็มี นะถ้าเรียกว่าปุถุชน นะขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่อารมณ์ นะแต่ในฐานะที่เราออกเดินตามพระพุทธเจ้า ผู้สงบทีเนี้ย นะแล้วเราไปพูดอย่างเงี้ย กับเขาเนี่ยมันไม่ต่างกันเลยนะท่าน นะเราไปพูด มันพอๆกันนะ ในความเป็นพระเราไม่สามารถไปพูดอย่างนั้นได้ เราจะไปกระทบกระเทียบจะไปพูดเพื่อที่จะเอาชนะเขาเนี่ยมันพูดอย่างนั้นไม่ได้การพูดคุยกันเนี่ยมันพูดคุยได้ถ้าเกิดว่าเรามีเป้าหมายตรงกัน หมายความว่าเราพูดคุยเพื่อความเข้าใจ ว่าจุดหมายของเราคืออะไร นะแต่ถ้าจะพูดเพื่อจะเอาชนะกันเนี่ยมันไม่จบหรอก นะ อเสวนาจะบาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง นะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสนทนาเพื่อที่จะเอาชนะกันมันไม่จบ นะ แต่คติของพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าเรียกว่าสันติ นะถ้าเกิดว่าจะพูดเพื่อเอาชนะนั้นไม่พูดดีกว่า นะหยุดขอให้มันหยุดที่ตัวเองดีกว่า นะเพราะเราเห็นไหมเพราะเราไม่ได้ต้องการจะเอาชนะใคร นะเราไม่ได้ต้องการเราแค่อยากจะพ้นจากความบีบคั้น ที่เราทุกข์มานานมากแล้ว ชีวิตของเราเนี่ยมันทุกข์กับเรื่องของคนอื่นมานานมากแล้ว นะเพราะเราไม่รู้สึกตัวเราก็เลยไปยุ่งกับเรื่องภายนอก มันต้องหันกลับมาดูหัวใจตัวเองภายใน นะทำไมมันถึงออกไปยุ่งกับเรื่องชาวบ้านเขานู่น นะนั่นมันเรื่องของเขานะ เราแสวงหาสันติบริบทโน่นสิ่งที่เราควรจะไปอยู่ นะสถานที่ที่สงบสงัดนี่เฝ้าดูใจตัวเอง นะผมแนะนำ นะผมแนะนำว่าท่าน อย่าออกความเห็น เรื่องนี้เลย นะ เขาเรียกว่าชีวิตของเราเนี่ยมันผ่านความทุกข์มานานมากแล้ว เราอย่าไปเสียเวลากับเรื่องของคนอื่นเลย นะ เรามามองหา หนทางที่เราจะต้องพักตัวเองดีกว่า นะมองหาทางที่จะออกจากทุกข์ดีกว่าใจที่มันสะสมความทุกข์มามันสับสนมันวุ่นวายเนี่ยมันทำให้เราเสียเวลามานานมากแล้ว นะ ผมก็อยากจะแนะนำท่านในฐานะที่ท่านมาหา นะ ในฐานะที่ท่านมาหาผม ด้วยความเป็นเขาเรียกว่าวางใจลงต่อกัน นะอะไรที่มันล่วงไปแล้วเราก็ยอมรับด้วยหัวใจที่อาถรรพ์ของเรา นะ เพราะว่าเราต้องเรียนรู้ในการยอมรับความจริงโลกมันเป็นอย่างนี้ท่าน นะ โลกมันเป็นอย่างนี้มันไม่เป็นอย่างที่เราชอบใจหรอก นะคนที่รักเราก็มีคนที่ ไม่ชอบขี้หน้าเราก็มี เราไม่สามารถจะไปควบคุมอะไรได้เลย นะทิศทางลมเราควบคุมไม่ได้นะ แต่เราหันกลับมาควบคุมหางเสือของเราไปสู่ที่ของเราดีกว่า นะ ยอมรับความจริงด้วยความกล้าหาญนี่แหละว่าอะไรคือสิ่งที่มันล่วงมาแล้วเราก็ต้องยอมรับ นะเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้หรอก นะ เราต้องหันเรือออกนะอย่าไปสวนทางกับโลก เดินตามพระพุทธเจ้าดีกว่า นะ เราจะไป มันพอๆกันนะท่าน นะ แสวงหาสันติวรบท นะแสวงหาการออกจากการยื้อแย่งแข่งขันเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านตัดเอาไว้ชอบแล้วเนี่ย นะทางเนี่ยทางเราออกมาจากการยื้อแย่งแข่งขันแล้วเนี่ย เมื่อเราออกมาแล้วทำไมเราจะวนกลับไปกระทบกระเทียบวนกลับไปสอดเสียดวนกลับไปดูหมิ่นทำไมเราวนไปอย่างนั้น มันมาจากใจที่ทุกข์ เพราะใจมันทุกข์มันก็เลยระบายออกทำไมคนถึงกระทบกระเทียบทำไมคนถึงสอดเสียดทำไมคนถึงดูหมิ่นกัน นะ มันออกมาจากใจที่ทุกข์นั่นเอง นะ แล้วในความเป็นพระเราจะไปกระทบกระเทียบไม่ได้มันเป็นศีล นะศีลของพระเนี่ย เรียกว่าสัมมาวาจา นะการพูดจาเนี่ยต้องพูดในหลักของเหตุผลที่ตรงต่อความจริง ไม่ได้พูดเพื่อจะไปยกตนข่มใครไม่ได้พูดเพื่อที่จะไปเอาชนะใครเขามีความเห็นก็เรื่องของเขา แต่หน้าที่เราคือหันกลับมาเฝ้าดูใจที่มันบีบคั้นเนี่ย นะทำไมเราถึงอยากจะไปเอาชนะเขา นะเขาทำได้ให้เขาทำไป นะ หน้าที่ของเราคือหน้าที่ออกจากโลกเขา ไม่งั้นมันจะไม่จบเราจะเดินหาทุกข์ นะ ท่านคิดว่าคนเหล่านั้นเขาจะรู้จักศีลธรรมเหรอ เขาไม่ได้รู้จักศีลธรรมนะเห็นไหมผลที่มันเกิดขึ้นกับท่าน นะ ทั้ง กระทบกระเทียบทั้งดูหมิ่นทั้งกระโดดถีบ ถ้าเรารู้จักศีลธรรมจริงเราไม่หาเรื่องให้ตัวเองหรอกท่าน นะเราไม่เดินไปหาคนเหล่านั้นหรอก นะเราต้องมองหาทางออก นะ หาทางออกจากสิ่งเหล่านั้น นะเราจะให้โลกหมุนไปตามความเห็นของเรามันหมุนไม่ได้ โลกมันหมุนไปตามความจริง นะหน้าที่เราคือการเรียนรู้ในการยอมรับตามความจริงว่าโลกมันเป็นอย่างนี้ นะ อะไรที่เราไม่สามารถควบคุมได้เราก็ต้องยอมรับ เราจะไปบังคับป่าคนได้เหรอ นะเราจะไปตามบีบป่าคนนั้นได้เหรอมันไปบีบตามไปบีบป่าใครไม่ได้หรอก นะ หน้าที่เราคือยอมรับว่าเราบังคับเขาไม่ได้ แต่เราต้องกลับมารู้สึกตัวเอง นะว่าเราไม่สามารถเข้าไปควบคุมบังคับบัญชาการเขาได้ เนี่ยกลับมาอยู่กับตัวเอง นะแล้วก็ออกจากการแข่งขันออกจากการต่อสู้ นะ ออกจากความเห็นผิดที่จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงโลก นะท่านไม่ได้สอนให้เราไปเปลี่ยนแปลงโลก ท่านสอนให้เรายอมรับความจริงของโลก นะ ไม่งั้นท่านก็จะโดนโลกลุมกระหน่ำ นะเหมือนวิ่งไปทางเหมือนวิ่งลงไปขวางทางรถ นะรถก็จะวิ่งมาชนกระหน่ำท่าน
พระอาจารย์นิดหนึ่งครับผมพระอาจารย์ประโยคเมื่อกี้ที่บอกว่าให้เรายอมรับความจริงของโลก ในวันที่ผมเข้าไปอยู่ในป่าในเขาในถ้ำ พระอาจารย์ ผมก็เป็นผู้หนึ่งที่มุ่งความดับทุกข์มุ่งเข้าถึง การหยุดการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ในขณะที่ผมบำเพ็ญเพียรอย่างยิ่งยวดนะฮะแล้วก็เห็นความมหัศจรรย์แห่งธรรมแห่งจิต อาจารย์เชื่อไหมว่า เจ้าวาดก็บอกว่า ท่านมัวแต่นั่งสมาธิเดินจงกรมบำเพ็ญเพียรนั่นแหละ ไปออกไปทำหน้าที่หน่อยเนี่ยไปกับอาจารย์หน่อยรับใช้อาจารย์หน่อยเข้ากรุงเทพหน่อย อาจารย์ในขณะที่จิตกำลังก้าวหน้าเนี่ยเราก็ถูก กระทำอย่างนี้หลายครั้งที่หนึ่งที่สองที่สามเราก็เป็นอย่างนี้ ทั้งที่เราก็บอกว่า พระในวัดก็มีเยอะนะอาจารย์ทำไมไม่เอาเณรก็มีเยอะอยู่ข้างล่างอะไรเงี้ย คือพอมันเป็นอย่างนี้ผมก็ออกจากวัดพอออกจากวัดเนี่ยไปอยู่คนเดียวไปอยู่ในป่าเราก็มาคิดถึงคำนึงถึงว่าอาหารเราจะต้องกินยังไงเราจะต้องอยู่ยังไง จะหากินยังไงพูดจะบิณฑบาต
ท่านพูดอยู่เนี่ยมันล่วงมานานแล้วนะท่าน
ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับทีนี้มันมีนิดหนึ่งพระอาจารย์ก็คือว่า เวลาเราเข้าป่าผมเข้าไปอยู่ในป่าในเขาในถ้ำพระอาจารย์ในป่าในเขาในถ้ำเนี่ยที่หลีกเล้นผู้คนเนี่ยแต่มันก็มีเจ้าของก็คือเจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาก็บอกว่าคุณจะเข้าป่ามาทำไมคุณจะทำให้สัตว์ตกใจทำไมมันไม่ใช่ที่อยู่ของคุณเนี่ยอยู่ในวัดโน่นพระต้องอยู่ในวัดโน่นพระจะมาเดินธุดงค์จะมาเข้าป่าเข้าเขาก็ทำ อันนี้ก็คือมันเป็นความจริงของชีวิตที่อาจารย์พูดถึง ซึ่งเราไม่อาจปฏิเสธ ได้เลยในขณะเดียวกันเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านสอนบอกว่าภิกษุเมื่อบิณฑบาตเสร็จแล้วนะฮะพิจารณาฉันอาหารแล้วบอกเธอบอกว่าพระพุทธเจ้าก็บอกว่าโน่นเรือนว่างโน่นป่ารกชัฏโน่นเชิงผาโน่นถ้ำเธอจงมีสติตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้านะลมหายใจเข้าลมลมหายใจออกทำใดที่ไม่รู้ก็รีบทำให้รู้ ก็อยู่ในโสตประสาทผมอยากจะทำตรงนั้นพระอาจารย์อยากจะอยู่อย่างนั้นแล้วมันมีความสุขจริงๆด้วยแต่ว่าอย่างที่บอกอาจารย์บอกว่าโลกให้เราเข้าใจโลกแห่งความเป็นจริง ที่ผมยกตัวอย่างมานี่คือโลกแห่งความเป็นจริงอาจารย์จะให้ทำยังไง อาจารย์จะให้ทางออกยังไง
ท่านอยากออกจากทุกข์หรือว่าท่านอยากจะเข้าไปแก้ไขเขาล่ะ
ผมเอง ตอนนี้เนี่ย คือผมใช้โอกาสนั้นผมได้ก้าวออกมาจากความทุกข์ในใจผม วันนี้เนี่ยผมอยู่ในก้าวของการอย่างจะพูด ตรงๆเลยก็คืออยากจะเปลี่ยนแปลงโลกอยากเห็นโลกวุ่นวายเห็นโลกสับสนเห็นโลกเร่าร้อนอยากให้โลกมีสันติสุขผมจึงนำเสนอโครงการสร้างศูนย์กลางการเรียนรู้พุทธศาสนาที่ถูกต้อง
ตอนนี้ท่านต้องพาท่านออกจากทุกข์ให้ได้ก่อน
ครับ
ต้องพาตัวเองก่อนท่าน นะท่านจะเพิ่งมองไปไกลขนาดนั้น นะท่านต้องรักษาตัวเองให้ได้ก่อน นะท่านต้องอยู่ในความเป็นปกติให้ได้ก่อน นะเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นมันเริ่มต้นจากตัวเอง มันไม่ได้เริ่มต้นจากตรงนั้น นะ เราไป มันไม่ได้หรอกท่าน นะมันต้องเริ่มต้นจากตัวเองนี่แหละ นะ ถ้าเรารักษาตัวเองได้แล้วเนี่ยท่านไม่ได้ไปเรียกร้องงบประมาณจากที่ไหนหรอกท่าน นะ เรื่องของโลกเขาแล้วทีนี้ นะ เอาอย่างนั้นเนาะวันนี้นะเอาอย่างนี้แหละนะก็ขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านเนาะ นะจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน